อันนี้เป็นแมงมันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้ ที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นตัวผู้
อ่ะตัวเมียให้ดูอย่างนี้
อันนี้จะเป็นตัวเมียลักษณะของตัวเมียนะครับ
ตัวเมีย
อ๋อ เนี่ยตัวมันจะใหญ่ๆแล้วก็สีจะเข้มๆนะครับลักษณะเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปคัดอีกว่า ว่า เราจะเอาไปขายตลาดได้ยังไงก็ต้องคัดตัวเมียเฉพาะตัวเมียตัวแม่ไป นะครับ เออเป็นแมลงที่มีราคา
ที่แพงที่สุด
อืม กิโลเกือบพัน อืมส่วนใหญ่ฤดูการออกของแมลงมันนี่แมงมันนี่ก็ จะเป็นช่วง ต้นฝนนะครับ ก็ต้นฝนก็จะออกเยอะหน่อย นะครับแล้วก็พอเลยเข้าสู่ฤดูฝนก็จะไม่มี พอจะออกมาผสมพันธุ์ นี่นี่ไง เนี่ยเห็นไหมมันเดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า นะครับก็จะมี
จะเป็นน้องเคยนะ จะเป็นน้องเคยนะ
อันนี้ก็ยังมีทีมงานจับแมงมัน
นู่นเนอะ เจ้าละเนาะ
นี่เป็นวิธีหลัก
ไปบ้านมานะ
หลักวิธีเก่า ใช้เทียนจุดเพื่อล่อมันขึ้นออกจากรู
เฮ้ยทำไมมาถ่ายรูปนี้ สาวไปผอมจัง
นะครับ อันนี้ก็จะได้มาส่วนหนึ่งแล้ว ส่องไฟหน่อยสิ
วันนี้โทรหาไม่
อ
มีเงินเนี่ย
ืม เออนี่นะครับ
อืม อันนี้ก็ได้เยอะ
อืมอันนี้ก็ได้เยอะ
เก็บแมงมัน เก็บแมงมันเพอนะ ดูเก็บมาแต่เจ้านั่นจะมาได้น่าเยอะ
ก็เยอะ มากัน เทคนิคใครเทคนิคมัน อันนี้ก็ยังมัดให้มันขึ้นมา รวมตัวแมงมันรวมตัวนะครับ โอ้โห สาวน้อยหน้าใส วัยละอ่อน
ถ่ายรูปเอาแมงมันกัน
อันนี้ก็ป้านะครับป้าเจ้าของพื้นที่ ป้าได้เยอะหรือยังครับป้า
เต็มกระติก
อ๋อเต็มกระติกแล้วโอ้โห
ดูเลยเต็มกระติกเลย
ป้าได้เยอะแล้วก็พรุ่งนี้เอาไปคั่วใช่ไหมครับป้า
ไม่คั่วแล้วไว้ขายกิโลละพัน
อ๋อไว้ขายกิโลละพัน นี่คุณป้าสุภักดิ์ นะครับหรือ ในพื้นที่เขาเรียกว่าเจ๊แดงนะครับ เส้นสายเขาใหญ่มากไม่มีใครกล้าทำร้ายแก อืม
บ้านนี้เมียอยู่ไหนก็ไปอยู่ใกล้ให้เนาะ เมียอยู่ไหนก็ไปอยู่ใกล้ให้เนาะ
เดี๋ยวผมไปใต้มาละ เอาแมงมันมาไว้ได้
อืม
กับของเมียได้กิโลก้าทุน
ประมาณนั้นนะ
เออแปดร้อยแล้วนะทุนเนาะ
ครับ มีรองเท้าถอดไปเลย
อันนี้ก็ประมาณสองกิโลได้นะครับ
ครับประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
อ๋อมีมี มีตัวนี้ด้วย
อย่าไปพูดให้เขาฟังเดี๋ยวเขาจะรู้
อ่าเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวไปขายเดี๋ยวแต่เสียราคา
ช่วงนี้กำลังต้น ต้นเขาเรียกว่าต้นฤดูของแมงมันก็ราคาอยู่ที่ประมาณ
หนึ่งพันบาท
พันพันถึงพันสองร้อยบาทนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นช่วงปลายฤดูของแมงมันก็จะราคาก็จะถูกลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไงเจ๊เจ๊เนี่ย
เก็บเลย
เก็บดิมือไม่ว่าง สวอปนั่นเห็นไหมครับ เก็บง่ายๆใส่ถังน้ำไว้อุปกรณ์ก็ไม่มีมี แค่กระแป๋งใส่น้ำ นะครับอันนี้เราก็ไม่ดูอีกทีนึง อะไรอะไรเนี่ย เฮ้ย ตะกี้มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ มาข้างบนอีกแล้วโอ้ยมาออกทีวีโอ้ คนเราเนาะ พอพอพอเศร้า